สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนฤมล ยังปวน นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่ วิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานในรายวิชาการออกแบบวงจรลอจิก ชื่อโครงงานเครื่องวัดปริมาณควันค่ะ นี่คือเครื่องวัดปริมาณควัน ด้านหน้ากล่องจะประกอบไปด้วย เซเว่น segment สำหรับแสดงผล รูสำหรับระบายควันเข้าออก ด้านล่างกล่อง จะเป็นรูสำหรับระบายควันเข้าออกเช่นกัน ด้านหลังกล่องจะประกอบไปด้วยสวิตช์เปิดปิด ฟิวส์และที่เสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เข้าตัวเครื่อง นี่คือด้านในกล่อง จะประกอบไปด้วย หม้อแปลง เก้า โวลต์ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ จ่ายให้แก่ภาค เรกูเลเตอร์ ซึ่งมีไดโอดสำหรับเรียงกระแสและแรงดัน นี่คือตัวรับควัน เมื่อได้รับควันจะส่งให้แก่ ไอ ซี สามศูนย์สามหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่ขยายแรงดันให้มีค่าสูงพอที่ส่งให้แก่ ไอ ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ เพื่อแปลงค่าอนาล็อกเป็นดิจิตอล ก่อนส่งให้ภาค เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง เพื่อทำหน้าที่ในการแสดงผล ส่วน ไอ ซี สี่ศูนย์หกศูนย์ จะทำหน้าที่เป็นสัญญาณคล็อก เพื่อให้ได้สัญญาณการแสดงผล ต่อไปจะเป็นการทดสอบตัวเครื่องนะคะ เมื่อเราทำการเปิดสวิตช์จะแสดงเป็นตัวเลข และเมื่อผ่านไปตัวเลขจะทำการแสดงค่าปริมาณอากาศที่วัดได้ เมื่อมีปริมาณควันลอยเข้ามาภายในห้อง ตัวเลขที่แสดงจะค่อยๆลดลง เพื่อให้เราทำการเปิดประตูหรือหน้าต่างเพื่อทำการระบายควันออก และเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเราทำการระบายควันภายในห้อง ตัวเลขที่แสดงก็จะค่อยๆเพิ่ม และกลับมาแสดงปริมาณสภาพในห้องเหมือนเดิม นี่คือส่วนของเปเปอร์เครื่องวัดปริมาณควัน บทคัดย่อ เนื่องจากปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทันสมัยได้เพิ่มมากขึ้น และได้เข้ามามีบทบาทต่อการดำรงชีวิตประจำวันมากขึ้นด้วยเช่นกัน โครงงานเครื่องวัดปริมาณควันนี้ เป็นเครื่องวัดปริมาณควันที่เกิดจากการเผาไหม้ต่างๆ เช่น ใบไม้ ธูป ที่เข้ามาในห้องต่างๆ ภายในบ้าน เครื่องวัดปริมาณควันนี้สามารถใช้ได้ในห้องเล็กๆ ในบ้าน เช่น ห้องนอน หรือห้องนั่งเล่น เป็นต้น โครงงานนี้สามารถนำไปใช้ได้จริง โดยเหมาะสำหรับนำไปติดตั้งได้ภายในบ้านเพื่อความปลอดภัยของตัวเรา โดยการทำงานของเซ็นเซอร์เครื่องวัดปริมาณควัน ต่อใช้งานกับการเขียนคำสั่งโปรแกรมลง ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง และให้แสดงผลวัดปริมาณควันออกทาง เซเว่น Segment และเมื่อมีปริมาณควัน ตัวเลขที่แสดงจะลดลง จากการทดลองพบว่า เมื่อมีปริมาณควันภายในห้อง เครื่องวัดปริมาณควันจะแสดงค่าลดลงเพื่อให้เราทำการระบายอากาศภายในห้อง บทนำ ในปัจจุบันโลกของเรามีการเกิดควันมากมาย ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ภายในบ้านหรือรอบๆบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เช่น การเผาเศษใบไม้ การจุดธูปเทียนต่างๆ เครื่องวัดปริมาณควันสามารถวัดปริมาณควันที่เข้ามาภายในบ้าน ซึ่งเป็นอันตรายต่อเด็กๆ และครอบครัว เมื่อมีปริมาณควันตัวเลขที่แสดงจะลดลง ให้เราทำการเปิดประตูหรือหน้าต่างเพื่อทำการระบายควันออกจากห้อง วัสดุและวิธีการ โครงงานนี้ใช้ ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง เพื่อนำมาเปรียบเทียบและแสดงผลโดยใช้เซ็นเซอร์วัดควันผ่าน ไอ ซี ซี เอ สามหนึ่งสามศูนย์ เพื่อขยายแรงดันให้สูงตามที่เราต้องการ ไปที่ ไอ ซี เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ โดยมี ไอ ซี ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ เพื่อให้ได้สัญญาณนาฬิกาความถี่ให้กับ ไอ ซี เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ เพื่อเปลี่ยนค่าอนาล็อก เป็นค่าดิจิตอลขนาด แปด บิต เมื่อได้เอาต์พุตของวงจร เอ ทู ดี นำไปเข้า ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง เป็นตัวควบคุมค่าและแสดงปริมาณควันออกทาง เซเว่น Segment จากรูปที่หนึ่งเป็นวงจรควบคุมทั้งหมด ส่วนแรกจะเป็นส่วนควบคุมไฟฟ้า โดยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ผ่านเข้าหม้อแปลงขนาด เก้า โวลต์ เพื่อให้ ไอ ซี Regulator เบอร์ แอล เอ็ม เจ็ดแปดศูนย์ห้า เพื่อให้มีแรงดันเอาต์พุต ห้า โวลต์คงที่ จากนั้นเป็นส่วนของวงจรเซ็นเซอร์ โดยใช้เซ็นเซอร์วัดควันต่อเข้ากับ ซี เอ สามหนึ่งสามศูนย์ เพื่อทำการขยายแรงดันที่ได้จากการวัดปริมาณควัน ต่อไปนำแรงดันที่ได้จาก ซี เอ สามหนึ่งสามศูนย์ ต่อกับขาอินพุตของ เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ ซึ่ง ไอ ซี เบอร์ เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ จะทำหน้าที่ เปลี่ยนค่าอนาล็อกให้เป็นค่าดิจิตอลขนาด แปด บิตออกทาง สิบเอ็ด ถึงขา สิบแปด ของ ไอ ซี เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ และนำค่าดิจิตอลที่ได้จาก เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ นี้ไปควบคุมโดย ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง การเขียนโปรแกรมลงไปให้แสดงผลออกทาง เซเว่น Segment โดยจะแสดงค่า เซเว่น Segment ที่ใช้แสดงผล เพื่อที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงไปตามค่าของปริมาณควันในอากาศได้ โดยตัวเลขจะลดลงเมื่อมีควันลอยเข้ามาภายในห้อง การสร้างสัญญาณนาฬิกาจะใช้ ไอ ซี ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ เพื่อสร้างสัญญาณนาฬิกา โดยคริสตัลความถี่ สามจุดสามสิบสองจุดเจ็ดหกแปด กิโลเฮิรตซ์ เข้าขา สิบ และขา สิบเอ็ด ของ ไอ ซี ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ เพื่อหาความถี่ให้ได้สัญญาณนาฬิกาความถี่ สอง เฮิรตซ์ โดยนำความถี่ สอง เฮิรตซ์ จ่ายให้ ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง เพื่อที่จะเอาไปขายขา เซเว่น Segment ให้ติดตลอดเวลา รูปที่สอง ด้านบนกล่องของเครื่องวัดปริมาณควัน จากภาพเป็นส่วนด้านบนของกล่องซึ่งจะมี เซเว่น Segment แสดงค่าปริมาณควัน และจะมีรูสำหรับระบายควันออก นี่คือส่วนของวงจรเครื่องวัดปริมาณควัน รูปที่สาม ด้านหน้าของเครื่องวัดปริมาณควัน จากรูปที่สามแสดงด้านหน้ามีรูสำหรับควันเข้าและสำหรับระบายควันออกเมื่อควันเริ่มหมดไป รูปที่สี่ ด้านหลังของเครื่องวัดปริมาณควัน จากภาพจะแสดงกล่องทางด้านหลังซึ่งจะประกอบไปด้วยสวิตช์เปิดปิด ฟิวส์สำหรับกันกระแส และที่จ่ายไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี รูปที่ ห้า ด้านในกล่องของเครื่องวัดปริมาณควัน จากภาพจะประกอบไปด้วยวงจรภายในตัวเครื่องวัดปริมาณควัน ซึ่งจะมีตำแหน่งต่างๆของอุปกรณ์ที่ใช้ในวงจร รูปที่ หก หม้อแปลง เก้า โวลต์ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ จากภาพจะแสดงการแปลงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ให้ได้ไฟ เก้า โวลต์ ก่อนที่จะเข้า ไอ ซี Regulator เพื่อให้ได้แรงดันเอาต์พุต ห้า โวลต์ รูปที่ เจ็ด แสดง เซเว่น Segment จากภาพจะแสดงภาพของบอร์ด เซเว่น Segment ที่ต่อลงแผ่นปริ้น และขั้วต่อสำหรับต่อออกมาสำหรับต่อไปวงจร การทดสอบ รูปที่ แปด แสดงตัวกล่องของเครื่องวัดปริมาณควัน ขณะยังไม่เปิดสวิตช์จอแสดงผลก็จะไม่ติดแสดงว่าตัวเครื่องอุปกรณ์เครื่องวัดปริมาณควันยังไม่ทำงาน รูปที่ เก้า แสดงตัวกล่องของขณะทำการเปิดสวิตช์ จากภาพจะแสดงเครื่องวัดปริมาณควันขณะเปิดสวิตช์ เมื่อทำการเปิดสวิตช์ ตัวแสดงผล เซเว่น Segment จะแสดงผลเป็นตัวเลขนับขึ้น สักช่วงเวลาหนึ่ง รูปที่ สิบ ตัวเครื่องวัดปริมาณควัน จากรูปที่ สิบ เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก เซเว่น Segment ก็จะแสดงค่าตามปริมาณที่เซ็นเซอร์วัดได้ในห้อง รูปที่ สิบเอ็ด เมื่อเครื่องวัดปริมาณควันเริ่มได้รับควัน จากภาพเมื่อเครื่องได้รับปริมาณควัน ได้รับควัน ค่าแสดงผล เซเว่น Segment ก็จะลดลงตามค่าของปริมาณควันในอากาศ รูปที่ สิบสอง เมื่อเครื่องวัดปริมาณควันได้รับควันในปริมาณที่ลดลง จากภาพเมื่อเครื่องวัดปริมาณควันได้รับควันในปริมาณที่ลดน้อยลง ค่าที่แสดงก็จะมีค่าเพิ่มขึ้น รูปที่ สิบสาม เมื่อเวลาผ่านไปควันในอากาศหมดไป จากภาพเมื่อค่าควันในอากาศหมดไป ค่าแสดงผลของ เซเว่น Segment ก็จะแสดงค่าเป็นตามปกติที่รับในห้อง นี่คือตำแหน่งของอุปกรณ์เครื่องวัดปริมาณควัน นี่คือลายทองแดงของวงจรเครื่องวัดปริมาณควัน รูปที่ สิบห้า การวางอุปกรณ์และลายทองแดงของ เซเว่น Segment รายการอุปกรณ์ สรุป โครงงานนี้สามารถนำไปใช้งานได้จริง โดยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความปลอดภัยในห้องต่างๆ เครื่องวัดปริมาณควันเป็นอุปกรณ์สำหรับติดตั้งในห้องต่างๆ ภายในบ้าน การทำงานคือจะใช้วัดปริมาณควันที่ลอยเข้ามาภายในห้องต่างๆ ในอากาศนั้น มีปริมาณควันอยู่เล็กน้อยที่เราไม่รู้ แต่เมื่อเกิดการเผาไหม้ภายในบ้านหรือนอกบ้าน จะทำให้ร่างกายของเราเป็นอันตราย เมื่อทำการทดสอบแล้วพบว่าได้ผล เมื่อมีควันลอยเข้ามา เซ็นเซอร์จะจับและแสดงผลออกทาง เซเว่น Segment โดยค่าที่ได้จะลดลงกว่าปกติ เมื่อควันหายไป เซเว่น Segment จะเพิ่มขึ้น แสดงค่าตามปกติที่วัดได้ภายในห้อง และสามารถนำไปใช้งานได้จริง อธิปราย นายทศพล บุญญานำ เห็นว่าโครงงานนี้ควรจะมีไฟหรือเสียงเตือนเมื่อวัดปริมาณควันได้ นายณัฐพงษ์ วงศ์ขัน โครงงานนี้ควรจะมีการแสดงผลที่มีขนาดใหญ่เพื่อให้ชัดเจนต่อการมองเห็น นายณัฐพงษ์ อินตา เห็นว่าโครงงานนี้มีประโยชน์ต่อการนำไปใช้วัดปริมาณควันที่เข้ามาภายในบ้านได้ กิตติกรรมประกาศ ขอขอบคุณบิดามารดาที่เป็นผู้สนับสนุนในการทำโครงงานนี้ให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นด้านกำลังทรัพย์และกำลังใจ ขอขอบคุณอาจารย์กำธร เรืองผายกา ที่ให้คำแนะนำในการปรับปรุงโครงงานจนประสบความสำเร็จ และขอขอบคุณนายวชิระ แซ่เท้า ที่ให้ความช่วยเหลือทั้งในด้านอุปกรณ์และเครื่องมือ และให้กำลังใจจนทำให้โครงงานนี้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ประวัติผู้จัดทำ นางสาวนฤมล ยังปวน สาขาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ นี่คือส่วนของโปรแกรม ขาต่อใช้งาน